ทรูดีแทคแจกรถแจกล้าน รวมมูลค่ากว่า สี่จุดห้า ล้านบาท หลังจากที่ได้ทำการจับรางวัลหาผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะทำการมอบรางวัลใหญ่ให้แก่ผู้โชคดี รางวัลใหญ่รถยนต์ Tesla Model Y มูลค่า หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาท
รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากค่ะ ที่รับของรางวัลใหญ่วันนี้ ไม่คิดว่าจะได้รับจริงค่ะ อยากให้ ทรูดีแทค จัดกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆค่ะ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทาง ทรูดีแทค มากขอบคุณค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้โชคดีทุกๆท่านในวันนี้นะคะ ที่ได้รับรางวัลไม่ว่าจะเป็นทองคำมือถือ หรือรางวัลใหญ่ของเรา Tesla Model Y ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้า True ดี แท็ก ทุกๆคนนะคะ ที่ให้ความสนใจแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กับ True ดี แท็ก แจกรถแจกล้านค่ะ แล้วก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ ขอให้ติดตามกันได้นะคะ ที่ทาง True ไอ ดี Application iService แล้วก็ ดี แท็ก Application ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับลูกค้า True และ ดี แท็ก ผู้โชคดีอีกครั้งที่มาร่วมสนุกและได้รับรางวัลทุกท่าน ติดตามกิจกรรมดีๆได้ตลอดทั้งปี เพราะผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ